อันนี้นะครับเป็นรถพยาบาลนะครับ สามารถพูดคุยผ่านหน้าจอได้เลยนะครับ จากไมค์นี้นะครับ สามารถพูดผ่านได้เลยนะครับ สามารถพูดโต้ตอบกับคนไข้ได้เลยนะครับ ตัวนี้เดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวขวาครับ นะครับ ครับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตัวนี้ ครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยนะครับ ครับ ตัวนี้ มีกล้องนะครับด้านหน้านะครับ ครับ ให้ดูกล้องครับ กล้องจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะชัดนะครับ เป็นรีโมท มีกล้องตัวนู้นด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น กำลังจะเขียนโปรแกรมใส่นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ โอเคนะครับ เตรียมตัวส่งลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ